สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยได้มาสรุปแนวทางนะครับ ในงวดวันที่ 17 มกราคม 2568 เด้อนะครับ มาช้าจักหน่อยมื้อหนึ่งนะครับ เพราะว่ามื้อวานนี่ได้ตามคลิปแม่เขียวน้อยแต่เช้านะครับ ก็ว่าสิตัดคลิปแต่เช้าแบบนี้ล่ะพี่น้องนะครับ แม่เขียวน้อยก็เลยมาพอดีนะครับ เพิ่นว่าเพิ่นถืกเลขสามโตนะครับ หมอรวยบ่ได้ไปตามให้มื้อสุดท้าย ก็ต้องขอโทษขออภัยเอฟซีหลายๆท่านหลายๆคนเด้อนะครับ เอฟซีก็ว่าคือบ่เห็นคลิปเลข 779 เพิ่นนะครับ ก็คือว่ามื้อสุดท้ายหมอรวยบ่ได้ไปตามนะครับ พอดีบ่ฮู้นะครับว่าเพิ่นฝันใหม่แล้วนะครับ ก็เลยบ่ได้ไปตามให้นะครับ หมอรวยก็พยายามตามที่เอฟซีทักเข้ามาว่า ตามผู้นั้นตามผู้นี้ให้แน่นะครับ ก็แล่นตามหาให้นะครับ ให้ฮู้ว่าเพิ่นฝันใหม่ฝันดีก็สิตามให้เด้อนะครับ แต่ว่าเพิ่นก็ได้บอกแนวทางเข้ามาแล้วเด้อนะครับ แม่เขียวน้อยนะครับ พอดีเพิ่นฝันต่องวดเพิ่นก็มาก็ได้ถามเพิ่น ก็เลยได้แบ่งปันแนวทางไปนะครับ เพิ่นก็เว้าให้ฟังแล้วเนาะนะครับ สำหรับแนวทางเพิ่นนะครับ ผู้ใดท่านได้ติดตาม ท่านได้เบิ่งแม่เขียวน้อยก็เข้าไปเบิ่งเด้อนะครับ เพิ่นถืกเลขสามโตนะครับ แล้วเฮาก็ลงให้แล้วนะครับ ว่าสำหรับว่าเพิ่นได้ตัวใหม่ตัวใดนะครับ เลขต่องวดนะครับเนาะ หมอรวยก็สิโชว์นะครับ ว่ามีไผเข้าแน่นะครับ ว่าผลงานอาจารย์ท่านใดเข้าแน่นะครับ ก็ต้องขอขอบคุณเอฟซีทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับ อยากสนับสนุนอาจารย์ท่านใด ให้กำลังใจอาจารย์ท่านใดนะ ก็ติดต่อผ่านเบอร์โทรหมอรวยได้เด้อนะครับ เดี๋ยวหมอรวยขึ้นเบอร์โทรให้นะครับ ให้กำลังใจอาจารย์ทุกท่านนะครับ อยากสนับสนุนทางช่องก็ติดต่อเข้ามาเด้อนะครับ ก็มีแม่เพียรนะครับ ให้แต่ต่องวดคือกันครับ เลขออกบ่โดนเพิ่นก็ให้แนวทางเข้ามาเลยเนาะ เพิ่นฝันเกี่ยวกับรถมอเตอร์ไซค์เพิ่นนะครับ มอเตอร์ไซค์ล้มกระจกหลุดนะ เพิ่นว่าจั่งซี้นะครับ เพิ่นว่ามันเคยฝันแบบนี้ ฝันว่ารถล้มแล้วก็แกะกาบออกเบิด เคยออกทั้งบนทั้งล่างนะครับ ในงวดนั้นแม่เพียรก็ให้เข้าทั้งบนทั้งล่างนะครับ ในครั้งที่เพิ่นเคยฝันแบบนั้นนะครับ งวดนี้เพิ่นก็เลยว่าฝันแบบนี้น่าจะออกทะเบียนรถเพิ่นเด้อนะครับ เพิ่นก็ให้มานะครับ ก็คือ 9791 เด้อนะครับ เลขก็ออก 79 นะครับ ถือว่าเข้านะครับ ของแม่เพียรเข้าตัวกลับเนาะ ก็ถือว่าแม่เพียรเพิ่นให้แนวทางมา เลขตั้งแต่ต่องวดนะครับ เรื่องก็ทะเบียนรถของแม่นอีหลีนะครับ ฝันเกี่ยวกับรถคันนี้นำใดมักจะมีโชคนะครับ แล้วก็มีแม่เพียรฝันที่สองนะครับ ฝันโค้งสุดท้ายเลยนะครับ หมอรวยตามให้ก่อนหวยจะออกนะครับเนาะ วางสองสามมื้อนี่นะครับ คือฝันเกี่ยวกับรถเพิ่นคือเก่านะครับ แล้วเพิ่นก็ว่าฝันเกี่ยวกับพ่อยงนำเนาะครับเนาะ เกี่ยวกับพ่อยงนี่ ฝันเห็นพ่อยงนำใดนะครับ มันเลขมักจะออก 61 นะครับ 61 กับ 97 นะครับ ในคลิปนั้นหมอรวยก็เว้าสู่ฟังนะครับ ว่าให้ฝันเห็นพ่อยงที่แม่ปันเคยฝันเกี่ยวนะครับ เคยออก 61 เต็มๆ นะครับ ให้ฝันเห็นพ่อยงนี่บ่ต้องซื้อตัวไหนนะครับ ซื้อ 97 นะครับ กับ 61 นะครับ กับเลขรถแม่เพียรตรงกันนะครับ หมอรวยก็เลยบ่ได้ให้ นี่ก็เข้าอีหลีนะครับ สำหรับเลข 97 แม่เพียรนะครับเด้อนะครับ แม่เพียรให้มาแล้วเด้อนะครับ เลขตามต่อนะครับ เพิ่นว่าฝันเห็นพ่อยง ฝันเห็นรถนี่ มันเคยออกนำกันนะครับ เพิ่นก็เลยให้มาแล้วนะครับ แล้วก็มีหมอรวยเนาะ ฝันแรกของหมอรวยนะครับ ฝันว่าได้ตัดผมเนาะนะครับ หมอรวยนี่ให้เข้าตรงๆ นะครับ ให้ 79 เด้อนะครับ เลขบ่หลายโตเนาะนะครับ วงให้พร้อมนะครับ ว่าให้เล่น ให้มักเน้นตัวใด หมอรวยวงให้พร้อมนะครับ คือ 39 79 นะครับ เลขก็ออก 79 ตรงๆ เด้อนะครับ ตัดผมนะครับ เสียดายบ่ให้ 77 นั่น 779 เนี่ยเนาะ เลขสามตัวเนาะ <laughs> เลขสามตัวเนี่ยบ่ให้ 779 เนาะ แต่ให้คือสิหมานกันนะครับเนาะ ก็เป็นฝันของหมอรวยนะครับเนาะ แล้วก็มีฝันว่านะครับ ฝันสุดท้ายหมอรวยมั้งนะครับ คลิปนี้ถือว่าจะให้เป็นคลิปสุดท้ายเนาะ ก็มีว่าฝันว่างูเข้าบ้านเขาเจ้านะครับ เป็นงูตัวใหญ่นะครับ แต่ว่ามีเกล็ดลอกคราบซะดีๆ นะครับ ลอกคราบออกซะดีๆ อยู่นะครับ เข้าเฮือนเขาเจ้า บ้านเลขที่ 71 ทับหมู่ 1 71 หมู่ 1 นะครับ หมอรวยบ่ได้ตี 79 ให้เนาะ เพราะว่ามันเข้าเลขบ้าน ก็เลยบ่คิดว่าจะเป็น 79 แต่ก็คิดว่ามีเกล็ดอยู่ เพราะว่างูเกล็ดยังติดหัวอยู่นะครับ ก็เพิ่นหมอรวยมาฝันนะครับ ว่าได้ไปจับปิงปองนะครับ อยู่ศาลเจ้าแม่นะครับ ก็เลยให้ 29 14 แล้วก็ 56 นะครับ ในฝันว่า 59 56 ตัวเดียวกัน แต่ว่าได้ปิงปองนั้นเห็นฉัตรนะครับ ฉัตรบักงามนะครับ เป็นฉัตรของเจ้าแผ่นดินนะครับ ฉัตรนี่งามเป็นฉัตรเงินนะครับ ก็เลยมานั่งทำนายฝัน เขาเรียกว่า 17 กับ 79 นะครับ หมอรวยก็เลยว่า เออ เลยมัก 79 นะครับ ในคลิปนั้นก็วงให้พร้อมนะครับ นี่หมอรวยวงตัวสีแดง 79 เต็มๆ ให้เลยนะครับ เป็นคลิปที่ฝันว่าเห็นฉัตรเนาะ หมอรวยว่าหมอรวยก็มักแค่สองตัวนะครับ คือมัก 14 กับ 79 นะครับ เพราะว่าฝันเห็นฉัตร ผมว่าเป็นฝันมงคลเนาะ น่าจะมีโชคนะครับ หมอรวยว่าฝันเกี่ยวกับฉัตร เกี่ยวกับที่มันเกี่ยวกับของเจ้าฟ้าเจ้าแผ่นดิน น่าจะมีโชคนะครับ หมอรวยก็ว่ามัก 79 ของหมู่นะครับ แล้วก็ 14 เกี่ยวกับแม่นะครับ แล้วมีพ่อสายนำเด้อนะครับ พ่อสาย พ่อสายเลขคำนวณสูตรเด็ดเพิ่นว่าให้แยกบนแยกล่างนะครับ ก็ถือว่าพ่อสายมาแล้วนะครับ 2 3 เต็มๆ ลงถึงตำแหน่งพร้อมนะครับ ก็สุดยอดนะครับพ่อสาย เอานะครับ เดี๋ยวตามให้เด้อนะครับ มื้อนี้ว่าพ่อสายเพิ่นไปตัดอ้อย เพิ่นบ่มีเวลาคำนวณให้เนาะ มื้อนี้ไปตามให้ว่าจะได้บ่นะครับ ก็ถือว่าพ่อสายมาแล้วเด้อนะ 2 3 เต็มๆ ล่าง เอา เอฟซีท่านใดอยากให้กำลังใจพ่อสายนะครับ ก็ติดต่อมาเด้อนะครับ หมอรวยก็เป็นสะพานบุญให้ รับรองถึงมือทุกท่านทุกคนนะครับ ส่วนน้องบีมนะครับเอ้ยนะครับน้องบีมให้ครั้งแรกของทางช่องนะครับ ฝันว่าเลขอยู่ท้องพญานาคตัวสีแดงตัวบักไงนะครับเพิ่นว่าเพิ่นให้มา576นะครับหมารวยก็ตัดให้ 76 7 76 79นะครับเพราะว่ายังว่า79นำบ่ติ6กับ9ตัวเดียวกันนะครับ ก็เลยกลับตัวสีแดงพร้อมจึงคืนพี่น้องก็เข้าของน้องบีมอีหลีเด้อนะครับก็ถือว่าเด็กน้อยบ่ตัวนะครับก็ถามหลายครั้งนะครับ FC ก็บ่เชื่อว่าหมอรวยไปจ้างเด็กน้อยมาเว้าบ่นะครับบ่ได้จ้างนะครับน้องเราฝันอีหลีนะครับ ถามเท่าใดก็ว่าฝันอีหลีนะครับทั้งสองคนทั้งน้องกับปุ้นนะครับน้องกับปุ้นเนี่ยให้74 47นะครับ มักจะออกลาวนะครับน้องกับปุ้นเนี่ย FC บางคนเพิ่นก็จับจุดใดนะเพิ่นว่าเลขน้องข้าวปุ้นเนี่ยมักออกพื้นบ้านเด้อนะครับเพิ่นว่าจั่งซั่นนะครับ บางทีเพิ่นก็เข้าเลยไงกันนะครับสำหรับน้องข้าวปุ้นนะครับ พอสายโค้งสุดท้ายนะครับก็มี23คือเก่าเด้อนะครับเพิ่นก็เด่นตัวเก่าของเพิ่นนะครับก็ถือว่าเขาของเพิ่นอีหลีนะครับสำหรับพอสายก็ถือว่าสุดยอดนะครับวันนี้พอสายมาแล้วเด้อนะครับก็ระวังดีนะครับ เดี๋ยวตามให้นะครับ ครับพอสายนะครับซึ่งว่าจะถ่ายถึง3คลิปนะครับ ในงวดนี้นะครับ23เลยนะครับพอสายเนี่ยสุดยอดจริงๆนะครับพอสายเลขลุงจานนะครับ เลขหลายตัว แต่ว่าตัวเน้นเพิ่นให้มาแค่32 632นะครับ แล้วก็46หลายตัวก็จริงนะครับ แต่ว่าเพิ่นเน้นนะครับ มีตัวเน้นให้พร้อมนะครับ คือ32เห็นป่ะครับออกเพิ่นดีๆครับสำหรับลุงจานก็ถือว่าสูตรคำนวณเพิ่นเด็ดนะครับเพิ่นให้ตัวเต็มเลยเพิ่นว่านะครับ แต่ว่าตัวเน้นเพิ่นวงให้ชัดเจนเนาะพี่น้องมักตัวเน้นนะเพิ่นคงจะมีโชคสำหรับเลขลุงจานนะครับ ตามมาวันนี้คือกันนะครับสำหรับลุงจานนะครับ แล้วก็มีพระอาจารย์ผู้พานนะครับ เลขขอแม่ตะเคียนเนาะโอ้ยนะครับถือว่าสุดยอดนะครับสำหรับเลขพระอาจารย์นะครับผู้พานนะครับ รู้สึกว่าในขันน้ำมนต์นี่หมอรวย เห็น961นะครับออก3ตัวหน้านะครับ แล้วก็รู้สึกว่าจะ699นะครับไอ้เฮา699เฮากลับเอาเองเฮาก็คงสิได้นะครับนี่นะครับ แต่ว่า97ก็มีนะครับหมอรวยลงให้คือ971เด้อนะครับให้พี่น้องตัดเลข97ก็คงจะมีโชคสำหรับพระอาจารย์นะครับ ผู้พานขอเลขแม่ตะเคียนในป่านะครับในป่าดงดิบเอามาแบ่งปันนะครับ พี่น้อง FC ก็บอกอยู่ว่าให้ตามอีกแน่นะครับ961ออก3ตัวหน้าแล้วก็966นะครับเลขก็มี699นะครับที่ออก3ตัวหน้าทั้ง2คู่เลยนะครับ ส่วน971นี่หมารวยบ่ได้ตัด97ให้เนาะย่านเลขหลายตัวก็ออกเพิ่นอีหลีนะครับ เดี๋ยวตามให้เด้อนะครับอย่างเงี้ยว่าพระอาจารย์ว่าจะไปขอวันที่24นะครับให้บ่ติดอีหยังดี มีค่าน้ำมันก็คงสิไปนะครับเนาะ เอาไปเขียวน้อยนะครับ แม่เขียวน้อยฝันว่าพ่อมาบอก 24488 นะครับ เลขออก 23 นะครับ แต่เสียดายนะครับ หมอรวยบ่ได้ไปตามให้นะครับ ถือว่าใกล้เคียงเนาะ บ่ได้ตามมื้อสุดท้ายขอโทษจริงๆนะครับ พี่น้องเอฟซี เพราะว่าเอฟซีหลายคนก็ทักมาว่าตามผู้นั้นตามผู้นี้ หมอรวยก็แล่นตามให้นะครับ ให้หมอรวยก็รู้ว่าแม่เขียวน้อยจะออกสามตัวตรงเนี่ย ไปตามไม่ดีนะพี่น้อง บ่ให้พลาดเลยนะครับ แนวมันบ่ฮู้เนาะว่าผู้ใดจะออกผู้ใดจะเข้านะครับเนาะ พี่น้องเอฟซีว่าตามผู้ใดแน่ก็แล่นตามให้ช่วงมื้อสุดท้ายนะครับ มันก็เลยบ่ฮอดแม่เขียวน้อยนะ เอาก็คงจะพยายามตามให้ได้นะครับ พี่น้องผู้ใดมักผู้ใดมื้อโค้งสุดท้าย ฟ้าวๆทักมาเด้อนะครับ มันก็บ่แม่นว่ามื้อสุดท้ายเขาจะลงจัก 10 คลิป 20 คลิปเลยนะครับ มื้อสุดท้ายนี่เขาเจ้าก็อยากเอาลงประมาณใกล้เคียงเก่าเนาะครับเนาะ สิไปลง 10 คลิป ซุมื้อลงมื้อละสามคลิปมันก็บ่แม่นเนาะครับเนาะ ให้ลงสี่เขาก็อยากให้ลงสี่ ลงหกเขาก็อยากให้ลงหกนะครับ ให้ลงมาเป็นมาตรฐานทางยูทูบก็บ่อยากนำส่งคลิปของเฮานะครับ ก็มีหลายคนเอฟซีว่า โอ้ย คือบ่เข้า คือบ่เห็นจังซี่นะครับ เพราะหยัง เพราะว่าเฮาทำงานบ่สม่ำเสมอเขาเอิ้นนะครับ ในทางยูทูบว่าจั่งซั้นนะครับ ก็เลยบ่ค่อยเห็นคลิป ก็ฝากเข้าไปกดช่องนะครับ เข้าไปพิมพ์คำว่าหมอรวยช่วยได้นะครับ เข้าไปแล้วก็จะเห็นรูปโปรไฟล์หมอรวยนะครับ ก็กดเข้าไปในโปรไฟล์จะเห็นหน้าช่องของหมอรวยนะครับ จะบ่พลาดทุกคลิป ทั้งเลขฮานอย เลขพอลลี่นะครับ เลขสูตรถอดรหัสฮานอยลาวนะครับ กับแม่นนะครับ เข้าประจำ เข้าซุมื้อนะครับ แล้วก็มีแม่เก๋นะพี่น้องนะครับ ในคลิปนั้นก็บอกกันอยู่นะครับ ไปขอล่าสุดมานะครับ ของแม่เก๋นะ เกี่ยวกับเด็กน้อยนะครับ ก็ให้ 317 731 เอา แล้วเป็นหยังคือว่าเข้า บ่แม่นนะครับ คือมาบอกกันในมื้อที่สัมภาษณ์เว้าเรื่องแม่ตะเคียนนะครับ แม่ตะเคียนที่ไปขอกับแม่เก๋นะครับ บอกกันเรื่อง 23 นะครับ เว้าซะขาดคำก็ว่าออกย้อนหลังนะครับ บ่ได้ตามนะครับ เสียดายนะครับ เลขแม่เก๋ก็ออกย้อนหลัง เลขแม่ตะเคียนไปขออยู่วัดเพิ่นนะครับ ได้มาตัวเดียว 23 นะครับ พี่น้องผู้ใดตามก็คงจะมีโชคกันนะครับ งวดล่าสุดนี่ไปตามเลย 702 นะครับ ก็ลองตามมือจักงวดได้เด้อพี่น้องนะครับ สำหรับแนวทางของแม่เก๋นะครับ ก็คงจะพักก่อน อาจจะบ่ได้ไปขอแม่ตะเคียนให้นะครับ เพราะว่าเดี๋ยวบ่เข้า ว่าซั่น ตัวเพิ่นอยากอายเนาะนะครับ ก็ลองซื้อตามก่อน 702 นะครับ แต่ว่าความฝันจะตามให้เด้อนะครับ ความฝันเพิ่นนะครับ เพิ่นก็เป็นคนฝันแม่นผู้หนึ่งสำหรับแม่เก๋นะครับ เอามาเลยขอบคุณนะครับที่ช่องเอฟซีทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมด้วยดีเสมอมา ให้กำลังใจหมอรวยตลอดนะครับ ทั้งเลขเข้าหรือบ่เข้าก็เบิ่งให้นะครับเนาะ มันก็มีเข้ามีหลุดเป็นธรรมดานะครับ คนก็บ่แม่นมีผู้ใดจะมาเข้าทุกงวดนะครับ ไอ้ผู้ใดบ่เข้าเฮาก็ให้กำลังใจกันไป อย่าไปว่าให้กันนะครับเนาะ หมอรวยก็ขอน้อมรับความผิดพลาด ความที่บ่สามารถตามแม่เขียวโค้งสุดท้ายให้ได้นะครับ เสียดายอีหลีบ่รู้นะครับเนาะ มื้อนั้นรีบอีหลีนะครับ ตามหลายๆผู้หลายคนก็เลยบ่ฮอดบ่ถึงแม่เขียว ก็ขอโทษขออภัยทุกที่เอฟซีทุกส่วนทุกคนนะครับ เอากันใหม่พี่น้องนะ งวดนี้นะครับ ให้หมอรวยฝันดีๆ หมอรวยก็สิแบ่งปันนะครับ รู้สึกว่าสองมื้อมาจะมีฝันที่เตะตาเตะใจหมอรวยเนาะ ก็เลยทันได้มัก ก็เลยทันได้ลงให้ เอาสำหรับพี่น้องขอบคุณหลายๆที่ติดตามรับชม สวัสดีทุกคนครับ ไปชมกันมันกันครับ สวัสดีครับ